คนร้ายทุกวันนี้แสบขึ้นทุกวันเลยทีเดียวนะครับ เป็นการอำพรางตัวครับ คนร้ายเป็นผู้ชายแต่ว่าปลอมเป็นผู้หญิงสวมวิกผมยาว แล้วเข้าไปก่อเหตุลักเงินในร้านขายของชำครับ ก่อเหตุอย่างคล่องแคล่วเลยครับคุณผู้ชม แล้วดูผิวเผินเนี่ยเหมือนเป็นผู้หญิงนะ เพราะผมยาว
อืม
แต่จริงๆพอดูดีๆเนี่ยตั้งใจดูเอ้านี่ผู้ชายชัดๆ แต่เหมือนกับสวมวิกอะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปก่อเหตุในร้านขายของชำที่ตลาดสดหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนะซึ่งตำรวจเองก็ขอความร่วมมือให้ช่วยเผยแพร่ภาพใบหน้าคนร้าย เพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามตัว แล้วเจ้าของร้านเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็โพสต์ลง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก เหมือนกันว่าขโมยขึ้นร้านรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะ
ตั้งรางวัลนำจับด้วย หนึ่งหมื่น บาทนี่คือใบหน้าครับของคนร้าย
อา ก็ชัดเจนนะ อันเนี้ยดูเป็น
เนาะ
เป็นดูทรงเป็นผู้ชายอะ
อ่าเนี่ยคือเขาตัวสูงผมยาวนะรถที่ขี่มาก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะไปสอบถามเจ้าของร้านทราบว่าวันเกิดเหตุหลังจากปิดร้านก็เข้านอนตามปกติ
ค่ะ
จนตีสี่ตื่นมาเปิดร้านเพราะว่าโต๊ะเก็บเงินถูกรื้อค้นจนเข้าของกระจัดกระจาย แล้วเงินไม่ใช่น้อยๆที่หายไปอ่ะเงินสดที่อยู่ในลิ้นชัก สี่หมื่น บาทครับ เงินเหรียญเนี่ยได้ไปเยอะมากเลยพอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมของโจรคนนี้ครับก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยต้องเคยมาที่ร้านน่ะเพราะว่าตัดสังกะสีตรงจุดโต๊ะเก็บเงินพอดีแล้วเข้าไปอะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วใครที่เบาะแสก็สามารถแจ้งได้นะครับที่สภ.หล่มเก่าหรือจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หากจับกุมคนร้ายได้จะมีรางวัลนำจับให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ โจรเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ใช้กระเป๋าสะพายแบบผู้หญิงค่ะ เข้ามาในร้านน้ำปั่นกลางดึกเลยนะคะ ก็มาถึงก็มาเปิดตู้เย็น ขโมยผลไม้ นม แล้วก็อาหารที่กินได้ไปค่ะ นี่ เปิดไปก็หยิบกินไปด้วยก็มีเหมือนกันนะคะ เจ้าของร้านถึงกับต้องนำภาพนี้ค่ะ มาโพสต์ไว้แล้วก็พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะให้รางวัลกินน้ำปั่นฟรีตลอดชีวิตด้วยนะคะ ถ้าเกิดชี้เบาะแสให้จับโจรรายนี้ได้ค่ะ
คืออาจจะเรียกมาคุยเพื่อปรับทัศนคติค่ะ ไม่ถึงกับความว่าแบบแจ้งความอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะแบบ เออเรียกผู้ปกครองเขามาคุยด้วยก็ได้ค่ะ
ที่ตั้งไว้ใน
ส่วน รางวัลคนที่ ให้เบาะแสมานะคะ ก็จะเป็นให้กินน้ำตลอดชีวิตเลยค่ะ เมนูอะไรก็ได้ค่ะในร้าน
แล้วถ้าเกิดมีหลายคนให้เบาะแสยังจะให้หลายคนกินเหมือนเดิม
ให้ค่ะ
อันนี้ก็แม่ค้าก็ถือว่าใจดีนะคะ
ค่ะ
จะเรียกคนร้ายมาปรับทัศนคติกันหน่อย ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนทางเข้าบ้านกอกค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
จริงๆเจ้าของร้านเขาไม่รู้นะว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้ถ้าเกิดร้านค้าข้างๆเขาไม่คุยกันแล้วก็ไม่มีการแบบส่งข่าวบอกๆกันนะครับ
ค่ะ
เธอก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านดูบอกว่าอ้าวร้านเธอก็โดนเหมือนกันครับแล้วร้านเธอเปิดมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของร้านเขาบอกว่าดูทรงโจรแล้วเนี่ยดูเหมือนไม่ได้ขัดสนนะอาจจะเป็นคนแถวๆนั้นหรือว่าเคยมาเดินตลาดนะเพราะว่ามีความชำนาญนะนะเหมือนกับมาดูลาดเราไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับก็อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวให้เจอนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ